นะ เนี่ยเห็นฮาลาล
我们去看几集都晚上。
พี่กุ้ง ยิ้มหน่อยหนึ่ง หนึ่งสอง
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ดิฉันชื่อซาฮรานะคะ เป็นเจ้าของร้านคาบับ อิชตาคาบับคาบับของดิฉันน่ะ เป็นคนแรกที่ทำให้คาบับเป็น smart food ที่ปรุงง่ายทำง่าย รสชาติ authentic Arabic มากเลย อยากเชิญชวนพี่น้องมุสลิมทุกคนนะคะ มารับประทานอาหารที่นี่ที่โกดัง 7 เอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟร้อนท์แวะมาที่นี่นะคะ เรามีร้านอาหารมุสลิมหลากหลายหลาย ๆ ร้าน เชิญชวนพี่น้องมุสลิมทุกคนแวะมารับประทานอาหารที่นี่นะคะ โดยเฉพาะร้านเอชตาคาบับ รับประกัน การเป็นฮาลาลที่ถูกต้องตามหลักอิสลามได้เลยค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อฟาตินไตลีครับ เป็นเจ้าของร้าน The Meat House Steak and Grill ที่เอเชียทีคโกดัง 7 ร้านของผมมีเมนูเนื้อย่างโคขุนและก็เนื้อย่างสเต็ก ซึ่งเป็น เนื้อสายพันธุ์ไทยผสมกับต่างประเทศ แล้วก็ grain-fed ขุนในไทย ซึ่งเป็นเนื้อที่มีคุณภาพ เนื้อของผม มีมาตรฐานรับรองการฮาลาลและก็พี่น้องมุสลิมทุกท่าน สามารถที่จะมั่นใจได้ว่า ร้านนี้ฮาลาล 100% ครับ ที่ศูนย์อาหาร โกดัง 7 แห่งนี้ มีร้านมุสลิมไม่ต่ำกว่า 50% ซึ่งประกอบร้านที่ไม่ใช่มุสลิมด้วย แล้วก็เป็นร้านมุสลิมที่เกิน 50% ซึ่งแน่นอนว่าร้านมุสลิมทุกร้านนั้น ดำเนินด้วยกับ การดูแลวัตถุดิบและประกอบการด้วยกับสิ่งฮาลาลทั้งหมด ขณะนี้ทางศูนย์อาหารของเราอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการที่จะยกระดับให้ร้านทุกร้านเข้ามาสู่ความเป็นร้านที่มีมาตรฐานฮาลาลตามหลักการของศาสนาอิสลาม ซึ่งถ้ากระบวนการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ทางศูนย์อาหารก็จะประกาศตัว ว่าเป็นศูนย์ฮาลาล หลังจากนั้นนะ